สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับกิจกรรมสุ่มแจกโบนัสนะครับสำหรับกิจกรรม Lucky Member Bonus นะครับในเดือนนี้เป็นเดือนที่ 26 นะครับหรือว่าเป็นเดือนที่ 2 ของปีที่ 3 นะครับก็คือประจำเดือนเมษายน 2568 นะครับซึ่งในครั้งนี้นะครับผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับ การสุ่มนะครับได้ลุ้นนะครับมีที่ผ่านสิทธิ์นะครับมีทั้งหมด 9 ท่านนะครับก็ เดี๋ยวรายงานสรุปโบนัสเสริมกันก่อนนะครับซึ่งLucky Member Bonus นะครับก็อยู่ที่ 75.96 บาทนะครับ75 บาท 96 สตางค์นั่นเองนะครับส่วน FPM นะครับก็อยู่ที่ 379 บาท 80 สตางค์นะครับวันนี้เราจะมาสุ่ม Lucky Member Bonus นะครับซึ่งก็เป็นเดือนที่ถือว่า ติดท็อปนะครับอันดับที่ 1 ของประจำปีนี้นะครับผมก็ค่อยๆโตครับบางเดือนก็โตบ้างบางเดือนก็ลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แล้วแต่ นะครับมีปัจจัยสำคัญมีเหตุผลอะไรต่างๆที่มันสนับสนุนในการเติบโตนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลยแล้วกันเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก่อนอื่นนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับเพื่อติดตามกิจกรรมต่างๆนะครับที่เป็นประโยชน์โดยเฉพาะการมีรายได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนนะครับ มีให้ที่ ช่องของเรานะครับโดยเฉพาะแพลตฟอร์ม Freedom นะครับก็ไม่ต้องลงทุนครับแค่มาเรียนรู้แล้วก็มาทำความเข้าใจว่าเราจะรับรายได้ได้อย่างไร นะครับ โอเคเราไปเริ่มกันเลยนะครับสำหรับ 9 ท่านผู้โชคดีนะครับที่จะได้รับโบนัสไปนะครับซึ่งเดิมเขาก็จะมีโบนัสปกติกันอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นโบนัสเสริมนะครับที่สุ่มแจกให้นะครับจะได้มากได้น้อยนะครับถ้าผ่านเกณฑ์ก็เอาไปบวกเพิ่มอีกนะครับอ่ะมาลุยกันเลยครับ โอเค นะครับเลขสมาชิก011นะครับก็คือคุณเอกชัยนะครับได้รับ Lucky Member โบนัสไปนะครับ75 บาท 96 สตางค์นะครับเดิมนะครับมีโบนัสหลักอยู่แล้วนะครับ131 บาทนะครับรวมกับ75 บาท 96 สตางค์นะครับก็จะเป็น206 บาท 96 สตางค์นะครับก็จะ รวมและโอนให้พร้อมกันเลยนะครับก็ยินดีกับผู้ที่ ชนะนะครับได้สิทธิ์ลุ้นในข้อนี้ไปนะครับติดตามกันอีกครั้งนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับแล้วก็มีให้ทุกเดือนครับมีโบนัสให้ทุกเดือนอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ว่าจะมากจะน้อยก็อยู่ที่ผลประกอบการอะไรต่างๆนะครับก็ถ้าสนใจนะครับลองทักเข้ามาพูดคุยกันนะครับว่าเราจะมีแบบนี้ได้อย่างไรโบนัสหลักเป็นยังไงนะครับโบนัสเสริมเป็นยังไงและมีอะไรบ้างในแพลตฟอร์ม Freedom นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ทักเข้ามานะครับก็ เดือนหน้ามาเจอกันใหม่นะครับเป็นเดือนที่ 27 แล้วนะครับก็คือปีที่ 3 แล้วนะครับโอเค สำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ